สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มีพระเอามาให้ชมกันเช่นเคย วันนี้เป็นใกล้บ้านมั่ง วัดใกล้บ้านมั่ง ผมอยู่ปทุมนะครับ ก็เลยตอนแรกอยากได้หนุมาน ก็เลยนึกถึงหลวงพ่อชำนาญ วัดบางกุฏิทองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ท่านย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสวัดชินแล้วนะครับ พอดีไปที่วัดก็หาไม่ได้เลยหนุมานปูนของท่าน ไม่น่าจะมีแล้ว หายากแล้ว แต่พอดีได้ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สวยงามนะครับพ่อชำนาญ นี่ก็ปั๊มชัดเจน วัดชินวราราม เป็นวัดหลวงนะครับ ใต้ฐาน มีโค้ดอุดไว้ข้างในบรรจุ สวยงามนะครับพระกิ่งของหลวงพ่อชำนาญนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนชมกันเผื่อใครชอบพระกริ่ง ก็เป็นอีกหนึ่งเกจิที่น่าสะสมนะครับ แล้วก็อีกวัดหนึ่งก็เป็นเกจิรุ่นเก่านะครับก็ถ้าคนชอบก็คงจะรู้จักหลวงพ่อหร่ำวัดกลาง เป็นเหรียญย้อนยุครุ่นแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่ ข้างหลังเป็นยัน ก็ถอดแบบมาจากรุ่นแรกเลย สวยงามครับ อันนี้ปากกา แต่อันนี้ผมใส่กรอบเรียบร้อย ขึ้นคอหลวงพ่อหร่ำวัดกลาง ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญแพง ถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ ก็หลักแสนแน่นอน ก็เอามาฝากให้เพื่อนๆชม เผื่อใครชอบสายพระเกจิ และไม่เคยเห็นก็จะได้พิจารณากันว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็
Yeah!
สององค์ เอามาฝากคลิปสั้นๆนะครับ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
Come on.
วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ